สวัสดีค่ะ วันนี้ลงมาป่าไผ่นะคะ มาหา หน่อไม้ เห็นไหมคะ หางใหญ่มาก เยอะด้วยนี่นะคะ หน่อไม้มีอยู่สี่กอค่ะ นะคะ ก็มีนะคะ แต่มด ก็เยอะอุ้ยเหยียบถูกทางเดินมด นี่นะคะ เยอะเลย จะตัดไปทำหน่อส้มนะคะ แกงด้วยทำหน่อส้มด้วยนะคะ กอข้างล่างนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้หลานสะใภ้มาค่อย ลงไปเก็บ วันนี้เก็บกอนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บกอโน้นส่งไปให้ น้องอ้อนะคะกอโน้น มีดไม่คม ลื่นมากฝนตกนะคะ ลูกนี้เน่าแล้วหางนี้เน่าแล้วนะคะ จะเอา นี่นะคะ แล้วก็ หางใหญ่นี่ด้วยค่ะ ตัดกิ่งนี้ออกก่อน ใหญ่มากนะคะหางนี้ ตั้งกล้องไว้ก่อนดีกว่านะคะ มือเดียว ทำไม่ถนัดตัดไม่ถนัดนะคะ ว้าว หางใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ ไว้นี่ก่อน โอ้ย ว้าวนายได้ได้อีกหนึ่งหางแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ วารีสายน้ำชาแนลด้วยนะคะ เห็นไหมคะ หางใหญ่มาก เดี๋ยว ไว้ให้ดูคลิปต่อไปนะคะ